รักษาศีลให้มั่น นะรักษาศีลให้มั่น ทำอานาปานสติกายคตาสติแล้วก็เจริญเมตตาจิต นะแล้วก็เจริญเมตตาจิตบ่อยๆแล้วก็ขอขมากรรมทางจิตบ่อยๆนะแล้วก็ทำทานนะทานศีลสมาธิปัญญานี่ทำมันทุกอย่างโลดแต่หลักๆก็คือการละนันทิและความเพลิน นะแล้วก็มา แยกรูปแยกนามนะ มาพิจารณาอสุภกรรมฐานมาพิจารณาว่ากายนี้เป็นกายธรรมชาติเพราะว่าไอ้ สิ่งของต่างๆที่จะมาประทุษร้ายแล้วคือเขามาประทุษร้ายร่างกายเราแต่ใจต้องให้มันมั่นคงจิตต้องให้มันมั่นคงเพราะว่ากายกับใจมันมาอาศัยกันอยู่เป็นสองส่วน แต่โดนเนี่ยคือมันจะโดนทางกายใจอย่ามาทุกข์กับกายต้องรีบแยกทันทีต้องมาฝึกอานาปานสติแยกรูปแยกนามให้มันได้หรือมาปรงอสุภกรรมฐานให้มันเกิดความเบื่อหน่ายในกายนี่ให้มันเร็วที่สุด เนาะเพราะสิ่งต่างๆมันวางกระทำแค่กายคุณอย่าเอาใจคุณไปทุกข์ ยอมรับความเป็นจริงมันเป็นวิบาก นะ สิ่งเหล่านี้ครูบาก็คุกคีมานาน นะก็โดนมาหนักเหมือนกัน นะแต่เขาให้เห็นเราเห็นธรรมนะ ผู้ใดไม่เห็นทุกข์ผู้นั้นไม่เห็นธรรมไงนะเราเนี่ยจัดเอาเขาเอาจนตุยเลยนะตุยเลยตายคืนเลยนะตุยเลย นะ มันเป็นวิบากของเรานั่นแหละมันเป็นวิบากของเราไม่ต้องไปสงสัย นะทำเลยพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าผู้ใดมีสติอยู่ในกายเปรียบเสมือนได้เสพอมตะธรรม นะ มารผู้มีบาปจะไม่ได้ช่องนะไปสวดเฉยๆมันได้ช่องนะ ไปพูดเอาเฉยๆตามหนังสือมันได้ช่องที่แท้จริงเนี่ยจิตมันต้องตั้งอยู่ในกาย นะเป็นมหาสติมารผู้มีบาปจะไม่ได้ช่อง เปรียบเสมือนมีนายทวารเฝ้าประตูอยู่ นะสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งจะเล็ดลอดเข้ามาเนี่ยเราสามารถ รับได้หรือเห็นก่อนหรือปิดประตูก่อน นะเข้าใจไหม นะ มันจะเป็นอย่างนั้น ก็เจริญเมตตาจิตแล้วก็ขอขมากรรมทางจิตในส่วนหนึ่งเด้อว่าผู้ใดโดนไม่ต้องไปหาแก้หรอก เราไปหามามากแล้ว นะตอนเราตุยเนี่ยก่อนที่เราจะตุยเราไปหามาเยอะ หาทั้งหมอพงหมอผีหาทั้งหมอปัจจุบันหาทั้งหมอพระอาบน้ำมนต์อาบมาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่มีหยังซอยได้ดอก คอยตุยเองมีแต่ธรรมะ นะลมหายใจจนไม่มีนู่นน่ะเห็นว่ารูปกับนามมันขาดออกจากกันนู่นน่ะเห็นว่าใจนี่เห็นเจ้าของนอนแง่งๆอยู่พูนน่ะเห็นว่ารูปกับนามมันไม่ใช่อันเดียวกันนู่นน่ะ เข้าใจไหมล่ะ สุดท้ายแล้วเขาก็เอาธรรมะนี่แล้วตุยก็ตุยตัวก็ตุยกับอานาปานสตินี่แหละ บุญใหญ่กุศลใหญ่บารมีใหญ่ ไม่ตุยวันนี้ไม่เกิน100 ปีมันก็ตุยเหมือนเดิมไหมมันจะไปยากอะไรล่ะ เข้าใจไหมมันก็เห็นธรรมนั่นสินะ นั่งสมาธิไปก็เห็นแม้กระทั่งวิบากเจ้าของหน่อยมันรู้หมดนั่นแหละถ้าจิตมันสงบแล้ว นะ มันรู้เหตุทั้งหมดนั่นแหละที่เจ้าของเป็นกระทำอะไรน่ะ จะนั่งจะนอนนั้นไปโดนทุกข์อะไรมาเนี่ยมันเห็นหมดเห็นสภาพหมด นะครูบาเรื่องราวหนึ่งเห็นไหมครูบาเนี่ยนะไปนั่งรถกับครูบาอาจารย์นี่แหละนั่งแล้วเราไปอยู่สภาพขดก็ย่องอยู่เนี่ยทุกข์ทรมานเสียเหลือเกินแต่มันก็พูดไม่ได้ นะมันมีการฝึกการสงบของจิตแล้วนุ่นท่านโดนมันปึ้งขึ้นมานุ่นโอ้ยสภาพที่เจ้าของเอาไก่ชนเนี่ยไปยัดใส่กระป๋องอ่ะยัดใส่กระลังเล็กๆน่ะกระลังเห็นไหมกระลังสี่เหลี่ยมกระลังพวก เหล้าพวกเบียร์น่ะยัดไก่3 กิโลน่ะเข้าไปน่ะจากกาฬสินธุ์ถึงชลบุรีนุ่นมันจะทรมานขนาดไหนไก่ชนตัวนั้นน่ะ เราเห็นสภาพเลยโอ้วิบากกรรมกูแท้ๆสาธุได้ใส่วิบากแล้วเด้อสนะในส่วนหนึ่งนั่นมันเห็นสภาพเจ้าของ เดินไปก็ นะตกหลุมตกร่องเกิดอุบัติเหตุนี่ถ้าผู้ฝึกจิตเนี่ยมันเห็นหมดเป็นวิบากกรรมเจ้าของทั้งนั้นเลยการกระทำเจ้าของทั้งนั้น นะใครไปตีเอาขาไปตีขาไก่ขาหมูขาหมาเนี่ยเอาน้ำร้อนไปลาดหลังหมูหลังหมานี่เจอหมดนั่นแหละ นะเห็นวิบากเจ้าของยิ่งเด่นขึ้นชัด เด่นแล้วเพราะกรรมเหล่านั้นมันผลขึ้นมามันส่งผลขึ้นมาแล้วคุณปล่อยมันส่งขึ้นมาก็ปล่อยส่งขึ้นมาก็ปล่อยคุณก็สำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์นะสุดท้ายแล้วกายนี่มันก็ถูกวางโดยอัตโนมัติ มันจะเป็นอะไรก็เรื่องของกายแล้วบัด นะเห็นไหมใจมันก็ไม่ได้มาทุกข์กับกายเลยมันอยู่คนละส่วนพอเข้าใจไหมล่ะ เนาะ ทุกข์มากนะ ในเรื่องไอ้กับไอ้พวกไม่เห็นตัวนี่ทุกข์มากไม่รู้ไปจะไปคุยกับใคร นะไปพูดให้เพื่อนฟังเขาก็ว่าเราเป็นบ้าเลย นะ เห็นไหมเดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็อันนั้นเดี๋ยวก็อันนี้อยู่เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวก็ปวดหัวเดี๋ยวก็ร้องไห้เดี๋ยวก็หัวเราะเดี๋ยวก็ไข้เดี๋ยวก็หนาวโอ้สารพัดละเพ นะมันทุกข์จริงๆนะไอ้พวกใครโดนนั่นสิ่งที่ไม่เห็นตัวนี่นะ ไม่รู้มันคืออะไรหรอกนะมันทุกข์มากแต่มันก็เห็นธรรม มันจะเห็นธรรมมากคือมันจะมาปฏิบัติธรรมโสตุย เรานี่โสตุยเลยนะโสตุยเลยเรามาฟังแล้ว ธรรมะก่อนตุย เราไปเจออะไรล่ะไปเจออานาปานสตินะไปเจออานาปานสติของพระอาจารย์สมภพพูดไว้พระอาจารย์คึกฤทธิ์พูดไว้ นะในอานาปานสติ นะเจริญให้มากกระทำให้มากถึงอรหันตผล นะ กรรมฐานก่อนตุยโอ้ยเราก็ทำแล้วเนาะเจริญให้มากกระทำให้มากถึงอรหันตผล ไม่ได้กลับมาในเวียนวนในวัฏฏะสงสารหรือรองรับด้วยอริยบุคคลอีก เนาะเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่บารมีใหญ่หอยเราก็เฮ็ดอยู่แล้วเนาะ มันสิถ่ายอีหยังละบัดนี้ มันจะรออะไรล่ะบุญใหญ่กุศลใหญ่บารมีใหญ่หูดังกับหูดังเจ้าของนี่ไหมบ่ได้ไปยืมคู่บาหูดังคู่บาอาจารย์มาเฮ็ดเนาะ มันคิดอีหยังคือกับกลับมารู้ลมหายใจเจ้าของแล้วเนาะ มันอะไรมันผุดขึ้นก็กลับมารู้ลมหายใจเจ้าของเห็นความเกิดดับตามหลักอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดไปด้วย เดินมรรคเข้าไปเพื่อจะเห็นความเกิดดับไปด้วยได้ทั้งสมถะทั้งวิปัสสนาทั้งปัญญาไปในตัวของมันเป็นบุญใหญ่กุศลใหญ่บารมีใหญ่นะ เยอะแยะมากมายอภิญญาต่างๆก็เยอะแยะมากมายอู้สารพัดสารเพครูบาอาจารย์พูดไว้มีหมดนั่นแหละนะเราปฏิบัติเข้าไปเราจะเห็นเองแต่สิ่งที่เรามาเรียนรู้ในอภิญญาต่างๆนะฤทธิ์เดชต่างๆนะจะเพื่อไม่เข้าไปหลงนะมันมีหมดนะ อย่าเข้าไปหลง นะ มันจะเพี้ยนส่วนมากคนไปติดอยู่ในสังขารนี่แหละความปรุงแต่งนี่ใหม่ๆมันก็จะเป็นอภิญญาอยู่ นะหูทิพตาทิพสักหน่อยมันมีกิเลสตัณหาเข้าไปปุ๊บแล้วมันจะเป็นความอยาก ในเลขในหวยในเบอร์เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเพี้ยนนะพูดแล้วไปนั่งว่ากับต้นไม้สองคนด้วยพูดแหละ <laughs> คุยกับต้นไม้ต้นอะไรไปนู่นแหละเข้าใจไหมล่ะไม่ต้องไปสนใจมาเห็นความเกิดดับดีกว่า นะหน้าที่ของเราเพื่อจะมาเห็นความเกิดดับของขันธ์ห้าเพื่อจะมาวางขันธ์ห้าไม่มีฤทธิ์มีเดชไม่ต้องไปสนใจ ไม่ได้เกี่ยวมีแต่หลงนะอ้าวมีคำถามอะไรอีกไหม